เอาบินยังไงทีเนี้ยเดี๋ยวบินกลับชัยภูมิเด้อ
บินไม่ได้หรอก
เอาไหนก็พือปีกซิกระหังอ่ะ กระหังตาอะไรนะตะกำเหรอ
เฮ้ตาดูแล้วเป็นทหารขี้ นี่คือทหารขี้ว่ะ
เอาบินสิ เอาบินสิ เอาบินเนี่ย
กระหังขี้เราเลยขี้ เฮ้ยใช่คนดู มันกระหังขี้แล้ว แล้วเป็นทหารนี่
เอาไหนทำยังไงท่ากระหังนะทำสิทำยังไงทำยังไง
กระหังขี้
ไหนทำยังไงท่ากระหัง
จะ
ระวังนะ อย่าเข้าใกล้นะ เฮ้ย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 มันแรงเกินไปแล้วลูกแมวครับเขาตื่นหมดแล้วนะเอาบินสิบินสิกระหังนะบินสิทำยังไงบินอ่ะ น่ะคุณน่ะคุณน่ะคุณน่ะ มันจะหอบกลับชัยภูมิแล้วน่ะ ดูสิน่ะ ทำยังไงไหน ไหนทำท่าสู้สิอ่า
พี่เป็นปลาหมอตรงนี้
แมวหรอก
เข้าไปลบหน้าบ้านได้ ลบหลังบ้านไหม
คุณน่ะคุณน่ะอยากเป็นลายกระหังอ่ะ
จะเอากระบอกทำไมมันเจ็บ